เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ได้แว่นใหม่มานะครับ มีชื่อว่า Ophtus รู้สึกว่าแว่นนี้นะครับจะเป็นแว่นที่แบบช่วยในการปกป้องนะครับลำแสงสีฟ้าซึ่งเป็นอันตรายนะครับจากหน้าจอคอมนั่นเอง ผมก็มีปัญหานะครับเรื่องของสายตาอยู่แล้วตั้งแต่ยังเด็กนะครับ จริง ๆ ก็มันเกิดจากการที่เราเล่นเกมนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใส่แว่นนั่นเองครับ ผมเล่นมาตั้งแต่ 5 ขวบจนตอนนี้นะครับอายุ 30 ไม่เคยใส่แว่นเลย จนได้มาเห็นรีวิวนะครับของเบทิเฟอร์แล้วก็สกิดดีวีดีนะครับคนที่ชอบดู AV ก็ดูได้ ไม่ใช่สกิดทีวีนะครับก็เลยซื้อมาใช้ เดี๋ยวทีนี้ก็มาดูแว่นกันเลยดีกว่านะครับ เปิดมาอ๋อหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เอง โอเคครับ แล้วก็มีตาสลักว่า Ophtus ตรงนี้นะครับผม ถือว่าดีไซน์ก็พื้นๆนะครับ แต่ผมไม่ได้สนใจดีไซน์อยู่แล้วเพราะว่าผมต้องการแบบถนอมสายตานะให้สายตาผมดีขึ้นกว่านี้ จะได้ไม่ต้องมาตาถั่วอยู่ แล้วก็มีโลโก้อะไรเนี่ยสี่อย่าง อ๋อสามารถใช้ในเครื่องบินได้ครับผม เป็นโลโก้เครื่องบิน นี่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีโลโก้นี้จะใส่ขึ้นเครื่องบินไม่ได้นะครับ <laughs> ไม่ใช่แล้ว อันนี้คือมุก โอเค ทีนี้ก็มาดูนะครับ นี่คือหน้าจอคอมของผมนะครับผม จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีลำแสงพวยพุ่งวิ่งไปวิ่งมา อันนี้คืออันตรายนะครับที่เรามองเห็นได้ชัด ถ้าเกิดเรามองด้วยตาเปล่ามันจะไม่เห็นไง แล้วก็อันนี้คือการใช้แว่นในการกรองแสงนะครับผม เรียกได้ว่าสีสันไม่มีความผิดเพี้ยนเลยนะครับ ตรงตามที่ผู้ผลิตนะครับเขาระบุเอาไว้เลย สีสันจะเพี้ยนน้อยที่สุดนั่นเอง ถือว่าเจ๋งดี ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะครับ ดูเบลิเฟอร์มา พอซื้อมาใช้เออมันจริงว่ะ สีมันไม่เพี้ยนจริงๆครับ นี่ครับอินโดมินัสเล็กยังอยากแดกเลยครับผมไอ้แว่นอะไรวะเนี่ย ลองแดกดูหน่อยดิอร่อยหรือเปล่า กัด กัดไป กัดไป เอออ๋อทำไมมันแข็งอย่างนี้ มันทนทานเหลือเกิน เออ ไม่ไหวแล้ว หัวกูหลุด <laughs> โอ้โหอินโดมินัสเล็กนี่ยังสู้แว่นอันนี้ไม่ได้ครับ ความทนทานนี่สุดยอดจริง คนขี่ก็ยังตายไปด้วยครับ คนขี่นี่รู้สึกว่าจะชื่อโอเว่นหรือเปล่าเนี่ย โอ้ถือว่าใช้ได้ครับวัตถุดิบอะไรทุกอย่างค่อนข้างดี ความทนทานได้เลย เอาละครับทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันนะครับในเกมที่มีแบบแสงเอฟเฟกต์นะครับเยอะเหลือเกินก็คือเกม Street Fighter นั่นเองนะครับผม มาลองปะทะกับ CPU set round ก่อนนะครับ เอา 3 รอบแล้วก็ความยากระดับ 8 โอเค ไม่รู้เหมือนกันว่าแว่นอันนี้นี่ใส่แล้วจะเล่นเกมเก่งขึ้นหรือเปล่า แต่น่าจะช่วยได้ครับ เพราะว่ามันถนอมสายตาไงอาจจะทำให้แบบเรามองเห็นได้ดีขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวตอนนี้ต้องทำการโหลดแป๊บหนึ่งโอเคมาแล้วครับ ด่านที่เราจะเล่นก็ต้องเป็นด่านที่แบบสว่างสุดๆ เอาเป็นด่านนี้ก็แล้วกันครับ สว่างจัดเลยด่านนี้ ผมจะใช้ริวนะครับ
Go beyond the battle.
ปะทะกับอากุมาดีกว่า เอาตัวโหดไปเลย ตัวนี้ต้องซื้อมาเลยนะครับ ตัวนี้
Akuma.
แพงใช่ย่อยเลยเป็น DLC นะครับผม ผมซื้อช่วงลดราคารู้สึกว่าจะขาย 50% มั้ง หน้าตานี่โคตรโหดนะครับ แล้วก็โจมตีได้แบบทุกทิศทางกันไปเลยทีเดียว โอเคมาแล้วครับ อันนี้เร็ว
This is the path of my destiny.
เอาละเตรียมตัวได้โกคิ
So it's you.
หน้าตานี่จะคล้ายๆกับสิงโตนะครับ
Round one.
ราวที่หนึ่ง
Fight!
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเอาคู่เคนไปก่อนเอาคู่เคนอย่านี่สวน ได้ first attack เว้ยมาเลยมาอุ้ยโดนเตะอย่าพึ่งอย่าพึ่งมานี่มาเลยนี่นะครับฮาโดเคนนี่ก็คือลำแสงสีฟ้านะผมเป็นอันตรายต่อดวงตาเรามากๆโอ้ยอย่าโอ้ยโดนชุดใหญ่เฮ้ยรอดมาได้ไงวะเนี่ยรอดเฉยเลยว่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อ อย่าพึ่งมีบอกแล้วอย่าพึ่งกระโดดเตะไปไม่โดน มันบล็อกอย่างเดียวเลยเว้ยชอบบล็อกเหรอมาดิมาดิเสยอย่างเดียว ทำไมชนะง่ายจังวะเนี่ยระดับ8ไม่มีระดับ20แล้วเนี่ย ไปเล่นออนไลน์นี่ยังเจอคนเก่งมากกว่านี้อีกเรียบร้อยครับชนะไปแล้ว ง่ายเกินไปไหมรอบแรก
Round two.
รอบที่2นะครับ round two
Fight!
เข้ามาเข้ามาตีต่อยต่อยแล้วก็โชว์ริวเคนเว้ย ฮาโลเคนไป ตอนนี้ท่าเราได้นะครับอีกนิดเดียวต้องใช้ท่าแล้วครับผมจัดท่าไม่ตายโอ้กดไม่ติดนี่แหละจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละโอ้กดไม่ติด <laughs> กดยากเหลือเกินเอาใหม่เอาใหม่ทำไมผมกดไม่ติดไปเนี่ยอุ้ยโดนชุดใหญ่ ไฟกระพริบ กระเด็นไกลตาพี่บ้างนะน้อง อยากฮาโดเคนนี่ลำแสงสีฟ้านะครับ สามารถป้องกันได้แบบดีมากผมไม่ปวดตาเลยเนี่ย จริงๆก่อนจะมาอัดคลิปนี้ก็ลองใส่มาแล้วชั่วโมงนึงครับโอเคอยู่ ปล่อยมาปล่อยมา ง่ายเกินไปว่ะ ดูเหมือนว่าระดับ8ภาคนี้นี่จะง่ายมากครับไม่เหมือนภาคก่อน ภาคก่อนจะโหดกว่านี้อีกนี่ปล่อยพลังมาโดดทีตัดขา basic เว้ย อันนี้ท่า basic โอ้ยเดี๋ยวพลาดเตะลื่นนะเมื่อกี้ เข้ามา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 เสยเสยเสยอย่างเดียวเอาฮูเคนกระโดดเตะกระโดดเตะ เดี๋ยวมันจะตายแล้วเจอท่าไม่ตายหน่อย ท่าไม่ตายนี่เสยไม่โดนว่ะเอาใหม่อีกรอบนึง ยังไม่ได้จับไปยังไม่ตายอู้เหนียวจริง ปล่อยพลังมาปล่อยพลังมา นี่ครับกับเกมที่มีเอฟเฟกต์เยอะขนาดนี้นะครับแว่นช่วยเราได้เยอะเลย ทำให้ตาเราไม่เสียก่อนอายุไขนะผมเรียบร้อยครับ ถือว่าสอบผ่านนะสำหรับแว่นอันนี้ในสายตาผมนะครับ สำหรับใครที่ไม่เชื่อนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดมานี่เป็นความจริงแนะนำว่าให้ไปลองซื้อมาใช้ดูนะครับ ค่อนข้างจะคุ้มค่าคุ้มราคาทีเดียว ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อดวงตาเราด้วย สำหรับใครที่อยากได้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างก็แล้วกันนะครับสำหรับใน part นี้ก็คงจบการรีวิวนะครับเพียงเท่านี้ ใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กับผมด้วยก็แล้วกันนะครับขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ